ที่นี่ก็คือปตท
ปตท
ปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะข้ามจาก
ไปครับพิจิตร
พิโลกไปพิจิตร
เปลี่ยนบรรยากาศยามบ่าย
เปลี่ยนบรรยากาศวันนี้ก็มา รับประทาน
KFC
KFC กินนู่นนี่นั่น
อ่า
ตลอดจน ต่อด้วยชาเออร์เกรย์นะฮะ
อ่า คุณชาก็น้ำมะพร้าว
กิ
น้ำมะพร้าว
นกาแฟทั้งวันก็เบื่อเนี่ย
ตาคาเฟ่
Earl Grey tea
แล้วมีขนม อะไรขนมอะไร
ขนมอะไรวะนะเอาโชว์ให้ดูหน่อย
ไม่เคย
เป็นชิป
เป็นชิป
อะไรนะ เบเกอรี่เดอะพู
ฟูบักเกอรี่
อัลมอนด์ตูเล่
อืม
อะไรนะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องปัญหาหัวใจนะฮะ เคยรักใครและถูกใครรักไหม เคยมีความรักไหมอ่ะ
เคย มี สมัยเป็นเด็กๆเราก็เคยแอบรักคนนะ
รักแบบหนุ่มสาวอะไรประมาณนี้
สมัยตอนสมัยนักเรียนนะเราแต่เราไม่กล้านะแต่เขาก็ไม่สนใจเรา
เอาทำไมรักเขาข้างเดียวไง
<laughs> คิด ตอนสมัยเราเรียนหนังสือเราเห็นเพื่อนที่เด็กนะเพื่อนต่างห้องหน้าตาสวยแต่เราก็ไม่กล้าไปจีบ
เหรอ อ๋อ
คือแต่เขาไม่รักเราเรารักเขา
แล้วทำไงมีความพยายามไหม
ก็เรียกว่ารักอยู่ในใจ
อ๋อปัญหาหัวใจ
ไม่พยายามมั้ง คือหนึ่งเราเขาไม่ชอบเราก็พอนานๆเวลาผ่านไป มันก็ มันก็ไอ ลืมกันเอง
อ๋อก็ค่อยๆให้
เออเด็กก็สมัยเด็กๆอ่ะ เลยคิดเลยเอาประสบการณ์เนี่ยมาเข้าใจบางทีคนมีความรักหลงคนนั้นคนนี้เราก็เข้าใจ มันห้ามไม่ได้ ทั้งที่เขาไม่สนใจอะแต่เรารักเขา
แต่อย่าไปฝืนใจคนเนาะ
เออบางทีคน
สมมติว่าเราชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราเนี่ยยิ่งไปฝืนเขายิ่งเกลียดเรานะทำเป็นเล่นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
แม่งเสียฟอร์ม
ถ้าเขาไม่ชอบเราเนี่ย ทำไงเขาก็ไม่รักเออถอย
ต้องถอย ต้องถอย แล้วก็
โลกมนุษย์มันเป็นอย่างนี้หมอยะ บางทีเห็นไหมเราชอบเขา เขาไม่ชอบเรา เขาชอบเรา เราไม่ได้เขาเรา
เกิดสมมติเราชอบเขาแล้วเราสนองเขาด้วยสิ่งที่เขาต้องการเช่น โทรศัพท์มือถือ
ก็มันก็ได้แค่นั้นอ่ะมันได้แค่แต่ใจเขา
มันก็ได้
มันไม่ได้
มันได้แบบฝืนๆมันก็จะได้แบบเหมือนใช้กำลังบังคับ
อ่าคน
ให้มึงต้องรักกูนะอะไรเงี้ย ก็คือรักด้วยวัตถุสิ่งของ
อ่า
มันก็จอมปลอมมันก็ได้ชั่วครู่ชั่วยาม
ใช่ ใช่ใช่
มันไม่เป็นอะไรที่ถาวร
อืม
เนาะ เคยเห็นไหมหลายคนนะเนาะที่ไปมีความรักแล้วมุ่งมั่นทุ่มเท
อืม หลายคน อ่า
ใช้ความพยายาม
อ่า
อันนี้ก็น่ากลัวเนาะพูดถึงกันเนาะ
อืมน่ากลัว
ก็เรียกหลงอารมณ์
หลงอารมณ์
พออกหักขึ้นมานี่ก็อยากจะทำร้ายตัวเอง
ส่วนใหญ่จะเป็นเงี้ยพอรักเขาก็ทุ่มพึบพอจะเห็นผู้หญิงไปนั่นกับผู้ชายคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็มีการฆ่ากัน
ฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
มันก็เกิดไอ้ อะไรหลายอย่าง
อืม
อะไร ทำให้มีเรื่องมีราวกันใช่ไหมเล่า
เอาแต่ไอคนที่เวลามันอยู่ใน วงจรตรงนั้นน่ะ
โอ้มันไม่คิดอะไร
มันอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นมันก็จะโอ้โห
มันไม่คิดอะไร โอ้โหเจอ
มันไม่เหมือนกันนะคนบางคนมันทำใจยาก
เคยเห็นหลายคนนะขนาด เขายังไม่ทำอะไรนั่งเฉยๆยิงเลยนะ
อืม
ยิงเลยว่า
ไปหึงหวง
หึงหวง
เอาบางทีผู้หญิงไปหลอกผู้ชายเปล่า
อืม บางที ความหึงหวงนี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว
อืม
คือไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่สนใจกู
กูหึงเป็นทาสอารมณ์ตัวเอง
หึงอย่างเดียว ครับ
นอกจาก
น่ากลัวอาการหึงหวงครับ
นอกจากหึงหวงแล้วยังมีกามอารมณ์อีกเนาะ
อืม
บางทีไอ้ตรงนี้ก็น่ากลัวนะเรื่องตรงเนี้ย
เคยเจอหลายคนนะ
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
แฟนเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่คุยกันไม่ได้หึง
อืม อืม
เอาจะเอาเรื่องให้ได้
อืม
มันแบบเขาบางทีเขาไม่แยกแยะ
อืม
คนพวกนี้เขาไม่มีความ
ถึงใส่กุชาเนี่ยนะ
สมัยเยอะ
แล้วเกิดมาหล่อมาเท่มันก็
สมัยแม้แต่ทางตอนไปเป็นผู้ปกครองตอนสอนเปียโนเด็กมัน
อืม อืม
ผู้ปกครองผู้หญิงก็มาคุยกับเรา
อืม
ผู้ปกครองชายก็งอนไม่ให้พามาเรียนเลย
นั่นเหรอ
เราก็ไม่ได้คิดอะไร
กลายเป็นเราเสียประโยชน์เสียรายได้ไปเลย
มันเป็นเรื่องหึงหวง
อืม
คือหนึ่ง บางผู้ปกครองบางคนเขาเป็นคนดีผู้หญิงนำคนเขา
อืม
แบบให้เกียรติเราเนี่ยนะพูดจาดีๆกับเราเนี่ยนะ
อืม
แต่สามีหึง
อืม
มันเป็นเงี้ย
อืม ผู้ชายเวลามีเมียหลายคนหรือมีผู้หญิงหลายคนเนี่ยทำไมสังคมไทยจึงยกย่อง
หืม หืม
เอาสังเกตดูสิเวลาผู้ชายสังคมไทยเนี่ยอะ
ยังไงเนาะ อืม
เวลามีเมียหลายคนเนี่ยโอ้โหชมว่าเก่งว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม อืม
จากการที่ไปศึกษาค้นคว้ามาเป็นอย่างดี
อืม
พบปฐมเหตุมูลเหตุที่ทำให้เกิดค่านิยม
อืม อืม
ที่ทำให้ว่าเออทำไมผู้ชายมี
อืม
ภรรยาหลายคนมีเมียหลายคน มีแฟนมีผู้หญิงหลายคนเนี่ยจึงแบบถูกได้รับการยกย่อง มีมูลเหตุมาจากตรงไหนทราบไหม อ่าก็คือ ผู้ชายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย <coughs> อย่างเป็นนักรบเป็นชนชั้นปกครองเนี่ยเวลามีหลายคนเนี่ย เขาดูแลเขาดูแล
ภรรยาหลายคน ดูแล
เขาให้นู่นให้นี่ใช่ไหมเหมือนผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า อย่างผู้ชายเป็นฝ่ายดูแลเนี่ยก็ เวลาไปเอามาเป็นเมียเนี่ยหรือเป็นผู้หญิงของเขาเนี่ยเขาก็ดูแลให้มอบนู่นมอบนี่
อืม
เหมือนอย่างถ้าเราเป็นเจ้าสัวเนี่ย
อืมครับ
พอเรามีเมียแต่ละคนเนี่ยอะ
มีเงินมั่ง เมียเยอะ
ให้บ้านให้รถเนี่ยอะ
ไม่เอาก็ยัง
อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ถูกชื่นชมไงว่าเป็นผู้ชายที่มีความสามารถใช่ไหม
ใช่ พวกที่มี ใช่ แต่ลองสิ
แต่
ลองวันไหนไม่มีเงินเนี่ย
อืม ไม่มีเงินแล้วไปมีเมียหลายคนนี่ก็เลย
ไม่ได้นะตัวเองก็จะไม่
บัดซบ
ตัวเองยังไม่มีแดกขอหยาบๆขอโทษ <laughs> ยังไปหา เคยเจอหลายคนแล้วนะ
อืม
ตัวเองก็ยังไม่มีจะกินเนี่ย
ยังเสือก
ยังโอ้โห
วอน มันต้องควบคุมนะ
วันนี้ก็มีลูกศิษย์มาหา
อืม
เออ ไอเขาก็ว่าแต่ผู้หญิงมันชอบนะ
อืมเอามันหล่อหรือรูปร่างดีหน้าตาดีเงี้ยมันก็
เออ เออ
ดึงดูดเพศตรงข้ามเรื่องปกติของมนุษย์เนี่ย ผู้ชายหน้าตาดีผู้หญิงหน้าตาดีก็ย่อมถูก ดึงดูดเพศตรงข้าม ใช่ไหมเหมือนไอ้ซุปเปอร์สตาร์ดาราเงี้ยก็ต้องคัดคนที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดใช่ไหม นักดนตรีก็เหมือนกัน นักร้องนักดนตรีเนี่ยก็ต้องหาคนหน้าตาดีมีเสน่ห์
แต่พอยะ
อืม
นักร้องดนตรีสมัยนี้
อืม
มันพี่มองดูไม่เหมือนยุคที่สมัยเรานั้นนะ
อืม
ร้านหนึ่งเขาจะดูนักดนตรีที่หน้าตาดีนะลุก
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ไปดูใช่ไหม
อืม
โอ้โห
อะไร
ก็เห็นอยู่
ไปดูโบ๊ะบะเออ
เออเมื่อก่อนนี่เห็นไหมโอ้โหแบบ
อืม
พี่แม้แต่เรายังไปนั่งดูเลยยังชอบเลยมัน
อืมอืม
เท่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นอะไรแบบ โอ้โหแบบ เขาไม่สนใจลุกไม่ดูหน้าไม่สนใจนั่นเลย
อืม
วงดนตรีให้มันสมัยก่อนนะแต่งตัวกันให้เป็นทีมสวย
อืม
แบบ แบบสง่างามใช่ไหมเดี๋ยวนี้โอ้โหมั่วไปหมดเลย
อืม อ๋อ
เออ
หมายถึงว่ายุคสมัยนี้
อ่า
มันมีวิวัฒนาการที่
น่า อืม
คนรุ่นเราอาจจะรับไม่ได้ อืม แต่อย่างว่าเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดอะ แม้กระทั่ง เสียงเพลงเสียงดนตรี มันเป็น synthesizer เครื่องสังเคราะห์เสียงทั้งหมดเลยทุกวันเนี่ยกลองจะไม่ใช่เป็นกลองแบบอะคูสติกธรรมชาติแล้ว มันก็เป็นแบบเครื่องสังเคราะห์เสียงหมดอะเห็นไหม
อืม
เนี่ย hi-hat จากแชะแชะแชะมันก็เป็นซึบซับซึบซับ
อืม
ไอ้กระเดื่องก็ไม่แบบปึกปักมันเป็นแปะแปะอะไรเงี้ยมันแบบ sound เซอร์เปลี่ยนไปหมดละทุกวันนี้ เนี่ยพูดถึงเรื่องหัวใจก็คือ สรุปง่ายๆว่า ไม่ว่าเขารักเราหรือเรารักเขาเนี่ย
ทุกข์หมด
ก็คือมันเป็นเรื่องความทุกข์แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรเอาชนะใช่ไหม ชนะใจคนนี่มันโคตรยากเลยนะถ้าจะแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เลยขอยากยาก
ยิ่งยิ่งแบบ
ยุคนี้นะใจมันคือมันต่างคนต่างจิตใจกันอะ
อืม
เห็นไหมผู้หญิงบางที่ผู้ชายอยู่ด้วยกันอะ
อืม
แม้แต่เป็นผัวเมียกันก็
อืม
ใจก็ไม่มีให้กัน
อืม ถ้ามันไม่ใช่มันไม่มีก็บุญกรรมสัมพันธ์กันมา
ใช่ไหม เออ
อย่าไปฝืน
มันต่างคนต่างเมา
เนี่ยใช้คำว่าอย่าไปฝืนนะอะไรที่มันฝืนนะ
อืม
มันก็ไม่ใช่
อืม
เออแต่ก็เคล็ดลับอย่างที่ครูชาบอกว่าให้มันค่อยๆ
อืม ลืมไปเอง
หายไปลืม หาทางบ่ายเบี่ยงไป
คือมัน คือ คือช่วงที่มันน้ำเชี่ยวอ่ะเราก็อย่าไป เราก็อย่าไปเอา
น้ำเชี่ยวหน่อยหมายถึงหื่นกระหาย
เออ มันถึงมีปัญหา พอมีปัญหาปุ๊บเราก็ต้องปล่อยไป
อืม
ห้ามเราไป ห้ามเขาตอนที่เขามีความรักเนี้ย
อืม
มันก็ไอ้ทำให้ เขาเรียกน้ำเชี่ยวอย่าให้เรือ
อืม
น้ำเชี่ยวอย่าให้เรือไปขวางเออ
เหมือนเพลงไอ้นั่นแหละอะไรคนจะรักกัน
อืม
ผูกพันหมายมั่นลงไปนะ
อืมมา
ของใครนะใครเขียนขึ้นมาเพลงเนี้ย
คนจะรักกันผูกมันเพลงเก่าอะ
อืม
เมื่อก่อนพี่เล่นเพลงพวกเนี้ย
อืม
เด้อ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 
ทั้งคืน
คนเขารักกันโอ้โห พี่นะเชื่อไหมผมเมื่อก่อนพี่เล่นเปียโนตามแรมนะ
บน อืม
ขึ้นมาคนนี้ก็ร้องเพลงอกหัก
อืม
เออ ทั้งคืน
ถ้าสมมติว่าแขกขึ้นมาร้องอะ รักเมืองไทย <laughs> เอาไหมอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะน้อย ส่วนใหญ่ก็ขึ้นมาก็เนี่ย เพลงเศร้าๆทั้งนั้น
อืมมันถึงกินเหล้าอร่อยไง
อ๋อ อืม
ต้องเล่นเพลงเศร้าจึงกินเหล้าได้
เออ
feeling
เออ
<coughs> คิดถึงหมายังไง
ยัง <laughs> ก็อยู่กับมันหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ อยู่กับหมา
ไอ้หมา
วันนี้พิพิธภัณฑ์เป็นไงบ้าง
ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่า
อืม
ราชการจังหวัดมาเที่ยว
อืมมาเยี่ยมชมเหรอ
ก็มาเยี่ยมชมท่านก็ชอบ
มา
เออ
ดูเกี่ยวกับ
พระเครื่อง
ความรู้
คือท่านอยากเอาพระมาให้ดู
อืม อืม
เออ
แล้วเป็นไงถึงยุค
ก็สวยทุกองค์
อืมอืม พระสมเด็จมีเนื้ออะไรบ้างอะ
ก็มีเนื้
เนื้อมาตรฐานนะเนื้อมาตรฐานนะ
อสังคโลก เนื้อ มันมีหลายเนื้อขอเยอะแต่ถ้าเป็นของสมเด็จโตที่สร้างมันจะเป็นเนื้อสังคโลกอ่ะ
ส่วนประกอบอะ อืม
เพราะยุคนั้น สัง พระสังฆราชอ่ะพระสมเด็จมันก็ต้องเป็นใน
อืม
เนื้อสังคโลก
เอาถ้าพูดถึงก็คือเนื้อที่ค่อนข้างไฮโซว่างั้นแหละ
อ่าเนื้อมันจะแตก
สมฐานะอะไรเงี้ย
อ่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
จะเป็นเนื้อแบบ
อ่า แต่เนื้อชาวบ้านก็เนื้อดินกังใส ดินกังใสก็มันจะ
อืม
นั่นอ่ะ
อืม วันนี้ก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาหัวใจพอสมควร เอ้ยเนาะ
คือห้ามกันไม่ได้เรื่องนี้พอยะ
อืม
พี่ถึงไม่อยากห้ามใคร
เคยเป็นที่ปรึกษาความรักให้ใครบ้าง
ก็หลายคน
แล้วเคย <laughs> เคยรอดมั้งไหม
ก็บอกว่าอยากยังไงก็เอาไป
เหรอ
ใช่ไหม
ไปที่ชอบที่ชอบเนี่ยเหรอ
ชอบอะไรก็ไปผมเงี้ย
อืมไปที่ชอบใช่ไหม
เออคนเราชอบไหนก็ทำไปใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องฝืนนะ
อืม แต่ก็ต้องฝืนสิเออถ้าไม่ฝืนแล้วมันแบบพาลงที่ต่ำพาไปแย่พาไปทุกข์อ่ะ ใช่ไหมเกิดไปรักเขาเงี้ยไปทุกข์
เออ
ไปหลงเขาเงี้ยเสียเงิน
เออ
เสียเรื่อยเขาขอเท่าไรก็ให้เขาหมดอย่างเงี้ย
เออนั่นนะ
เหมือนเพลงอะรักเขามากก็ให้เขาหมดเหลือเพียงหยดน้ำตา
คือ คือหนึ่ง หลายคนพออันนี้ที่ว่านะที่ว่าเดี๋ยวพอย่าเรียกว่าทำไมนึกมีผู้ใหญ่เยอะ
อืม
คือมีเงินอะ
อืม
เงินอยากจะไปเอาคนนี้ก็ได้ใช่ไหม
อืม
แต่เราไม่มีเงินเข้ามา
อืม
ใช่ไหม
อืม มันก็เกี่ยวกับ
เออไอ้ปัจจัย
ความมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วย
เออ สมัยเนี้ยพอยะมันไอ้ใครไม่มีเงินมันก็ไม่มีใช่ไหม
ขาดเงินขาดรักเนี่ย
เออขาดเงินขาดรักเออเพลงนี้ร้องไงพี
อืม่
อะไรนะ
อืมของยอดรัก
เออนะถ้าไม่มีเงินก็ใครก็ไม่ชอบใช่ไหม
ไงอันนั้นมันสำหรับคนแก่
แต่วัยรุ่นยังว่าเออ
เออวัยรุ่นมันก็ชอบกันอยู่ดี
เออ
ก็เหมือนสมัยเราเป็นนักดนตรีวัยรุ่นอ่ะ
เออ แต่ว่าถ้าผอยะนะอยากจะไม่ต้องใช้เงินก็ไปจีบคนแก่
แนะนำเหมือนเนี้ย พูด
รุ่นรุ่นเดียวกัน <laughs> หรือว่าแก่กว่า ประหยัด
มาเพื่อนเพื่อนผมอันนั้นเพื่อนผม
เอา แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบรุ่นเดียวกัน
แหม ทำไม
ก็ชอบเด็กชอบอะไรนะ
เออทำไมอ่ะ
ก็อือหือ
ก็มันน่าดู
เออมัน คือหนึ่ง คือพวกที่อายุมากแล้วก็ชอบเด็กคือเขาชอบแบบ
อืม
พวกนี้เขาเรียกว่ามีกาม
กามราคะ
กามราคะหนา
อืม แล้วคิดไงกับ ผู้ชายที่หัวงู
ก็มันอะไรมันคือมันไม่พอยะเข้าใจไหมมันไม่ได้เป็นทุกคนอะ
เงินมัน
มันเป็นเฉพาะคนที่ว่าเขา มีกามเทศในร่างเยอะ
อืม เอาง่ายๆคือพวกนี้มันควบคุมไอ้เรื่องตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย คือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อืมมัน
พอยักษ์ก็รู้ใช่ไหม
อืม
คือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อืม
มันก็ต้อง ก็ต้องสนองที่สิ่งนี้
อืมก็คือ
เข้าใจไหม
มันควบคุมไม่ได้ถ้ามันควบคุมได้มันก็สบาย
เออ มัน เออ
เออ
นั่นแหละอืม
เพราะฉะนั้นปัญหาที่แท้จริงก็ต้องควบคุมตรงนี้ควบคุมความคิด
เออ
ควบคุมไอ้ความต้องการไม่ใช่โอ้โหอยากได้หรืออยากอะไรก็จัดไปเต็มเหนียวไปเลยพี่อย่างนี้ไม่ไหว
อืม
มีเงินเท่าไรมีเท่าไรก็หมด
หมดเลยไม่เหลือ
ไม่ต้องเหลืออย่างทุกวันนี้ใช่ไหม
เออ
มีป่ะล่ะที่ไปปรึกษาหารือ
ไม่มี
เออเนี่ยก็ปฐมบทปฐมเหตุก็
เออ เออ
อาจจะมาจากตรงนี้เห็นไหม ที่ว่าไปลงทุนทำโน่นนี่นั่นก็จริงๆแล้วก็คืออยากจะมี
เออ บางทีนะ บางทีเห็นคนรู้จักกับพาเอานู่นไปลงนู่นใ
อืมอืม
ห้ภรรยาน้อยมั่งอะไรมั่งแต่หารู้ไหมมันก็หมด
อืม อืม
ไม่เหลือ
อืม
แต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้
อืมเออแต่ครูชาไม่มีตรงนี้นะจะว่าไปเนาะ
มันเป็นมัน อ๋อไม่มี
เป็นคนถ้าเทียบกับจริตสามเนี่ย ก็มีโทสะโมหะราคะ
อืม
หนักตรงไหนเนี่ย
ไม่หนักอะไรเลย
ราคะไม่มี
ไม่มีไม่มี
โมหะ
ไม่มีไม่มี
หลงนะ
ถ้าโมหะนี่โมหะก็อะไรความโกรธ
ความหลงหลง
ความหลงไม่มีโมไม่หลงอะไร
ลุ่มหลง
ไม่มีลุ่มหลงเลยคือ
ในพระเครื่องในก็ไม่ได้ถึงก็หลง
ไม่ได้หลงแล้วก็มันมา ได้เองแล้วก็สะสมไป
อืม
ไม่ได้ยึดติดอะไรมากครับเนาะ
เหรอ
ก็สัก
โทสะ
โทสะก็
โมโห
โมโหก็มีโมโหเอ้ยแต่โมโหก็
หงุดหงิด
ถ้าคนถ้า
หายไวไหม
หายไปถ้าคนที่ทำให้เราโมโหแล้วก็มันก็ต้องโมโห
อืม อืม
แต่ถ้าเราอยู่ดีจะไปโมโหเขาไม่ใช่ขอยับ
เรามันต้องมีเหตุ
มีเหตุมีเหตุให้ทำโมโห
อืม
แต่โมโหนิดหน่อยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมนิดหน่อย
อืม อืม
แต่ทำให้เราเจ็บ แบบ อะไรเงี้ยเออทำร้ายเราจนแบบ
ทำร้ายเงี้ยทำร้ายทาง
ทำให้เออ
หน้าที่ ทำให้เสี
เสียหมดเสียชื่อเสียง
ยชื่อเสียอะไร
เสียคนที่เคยรักอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลย
อืม เสียเครดิต
เสียเครดิต
ทำลายเครดิตกัน
ทำลายเครดิตกัน
สาเหตุจากการทำลายเครดิตเกิดจากอะไร
คือความริษยา
เหรอ
คือหนึ่งมัน
ตาร้อนเหรอ
ตาร้อนพอยาความริษยาเนี่ยตอนยุคนี้ไม่มีมากนะแต่ว่าเรา มันก็มีนะ คือมนุษย์อ่ะถ้ามันมีความริษยาเนี่ยมันจะทำให้ทำอะไรหากินไม่ขึ้น
อืม อืม
แล้วไปไหนก็มีแต่คนไม่น่านั่น
อืม
การเป็นคนเนาะมันจะต้องใครดีเนี่ยส่งเสริม
อืม
ใครมีอะไรช่วย
เรียกมีมุทิตาจิตนะส่งเสริมเห็น
เออ ช่วยอย่างเดียวไม่
พลอยยินดี
เออเขาจะได้อะไรก็ช่างเราก็ช่วย
อืม
เขาจะได้เงินหรือได้ชื่อเสียงอะไรเราก็เขาก็มาหาเราหรือเรามีหนทางเราก็ช่วยเขามันจะได้บุญกลับมา
อืม อืม อืม
สมัยทำไมอย่างนี้
อืม
สมัยพี่จำได้ว่าพี่ไปสอนดนตรีนะ
อืม
ใช่ไหมพี่ไปสอนให้ฟรีหมดเลย
อืม
สิ่งที่ได้ตอบแทนพี่คือชื่อเสียง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ก็พลังในการร้องด้วยเห็นไหมจากเสียงที่
เออเออ สอน
ระดับเสียงที่มันได้ขนาดเนี้ย
เออ
พอไปสอนปุ๊บมันก็ได้ใช้เสียงใช้การฝึกฝนนู่นนี่
คือได้มาก
ระดับเสียงระดับปอดพลังปอดมันก็ได้ไปอีก
ได้แล้วก็มันทำให้เราก็ได้สิ่งที่ดีมา
ความสุขใจจากการเป็นผู้ให้ใช่ไหม
ยิ่งพอเป็นผู้บริหารนะ เรื่องผู้บริหารทุกคนนะถ้าครูคนไหนดีมีผลงานดีนะเราสนับสนุนเลย คนนี้ดีเนอะเดี๋ยวสิ่งตอบแทนคือมันก็มาที่ เรา เห็นไหมบางคนอ่ะเห็นคนนี้เดี๋ยวอย่าไปทำเลย ทุกอย่างมันก็จบ ใช่ไหม แล้วคนที่ทำเขาก็เสียกำลังใจ เนี่ยหลายคนบางทีนะเราทุกข์ๆอยู่เราไปคุยด้วยนะ มาเล่นงานเราอีกอ่ะ คือเราก็เครียดอยู่แล้วว่าอย่างเงี้ยบางคนนะขออนุญาตให้มั้ยเหมือนเราใครมาปรึกษาเราเนี่ยเขาก็เครียดมาแล้ว เรายังไปพูดก็ไม่ดีใส่เขาเนี่ย เขาก็เครียด มีเมียพี่ไปคุยกับใครเนี่ย เร็วๆเนี่ย เราก็คุยเนี่ย ไปมาใส่เรา
เอาพลังงานลบ
มาใส่เราเราก็ทุกข์ใหญ่ไหมเราก็สาปแช่งเลยบอกโอ้โห ไอ้มันไม่แบบ ไม่ฟังอะไรพูด คือเราก็นึกในใจว่าโหเราเฮียเราไม่น่าไปคุยกับควายเลย <laughs> คือคนดีๆผมอยากคนที่มีทุกข์อะไรนะเราต้อง ช่วยเขาคุยดีๆใช่ไหม เขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขใช่ไหม อันนี้เขาก็ทุกข์อยู่แล้วมีปัญหาอยู่แล้วว่ามาใส่กันอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้ ได้พลังลบมา และคนที่พูดนี่มันก็เป็นทุกข์นะผมยะ คือการพูดทำให้คนเป็นทุกข์นะ มันจะได้รับความทุกข์จากสมมติว่า มีคนมาปรึกษาผอยะเนี่ยแต่ผอยะพูดไม่ดีเขาเนี่ย เขาก็ทุกข์ เรานี่จะทุกข์หนักอีกมันเป็นกรรมคำพูด
กรรมทางวาจา
กรรมทางวาจา ต้องสนับสนุนอย่างเดียว ใครสนับสนุน
เชียร์อย่างเดียว
เชียร์อย่างเดียวเจริญรุ่งเรือง ก็เห็นไหมพี่เชียร์อย่างเดียวเด็กนักเรียนพามาออกทีวีไหมนะ เห็นไหมที่ว่าสมัยที่ว่าพาเด็กนั่น คือให้โอกาสเด็กแล้วก็เชียร์ ใครมีอะไรดีก็เชียร์เชียร์เชียร์ เนี่ยอย่าง
เป็นผู้ให้
ผู้ให้และผู้ส่งเสริม
ก็เหมือนทาน
คือเราอย่างเราทุกคนนะ มีพลังที่จะส่งเสริมคนนะ คนนี้ดีส่งเสริมเนี่ย คนนี้ดีส่งเสริมเนี่ย คนนี้มีหนทางเขาไปส่งเสริมดี เพราะเราเป็นผู้นำเรื่องอะไรเนี่ยเราต้องส่งเสริมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เหยียบกันตอนนี้มันสังคมมันคือเนี่ยใครดีเหยียบ ใช่ไหม และทำให้ไอ้คนที่ มีตำแหน่งหรือหน้าที่การงานตรงเนี้ย มันทำให้ตัวเองตกอับนะ คือจะเจ็บป่วย พอย่าเห็นไหมบางคน นะมีหน้าที่การงานดีแต่การคนเนี่ยจะป่วย มันเป็นกรรมนะเข้าใจไหม
อร่อยไหม
เอ๊ะมะพร้าวเหรอ
ของเราอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่98ของเราไม่ใช่
หมดแล้ว
ไปจะกลับยัง
จะกลับเลยเหรอหมดยัง
ไม่จะนั่งต่อหมดแล้ว
หมดแล้วป้างั้น
เอาไปนี่แหละวันนี้